มาส่องมุซันในร่างต่างๆกันดีกว่าว่าเขาใช้ร่างไหนทำอะไรกันบ้าง ร่างเด็ก ร่างนี้เนี่ยเขาจะใช้ค้นหาสถานที่ที่เหมาะสำหรับการปรุงยา แล้วก็ใช้เพื่ออ่านหนังสือเกี่ยวกับยาที่สามารถทำให้เขาเอาชนะดวงตะวันได้ ร่างเกชาหรือร่างผู้หญิง ร่างนี้เนี่ยเขาจะใช้รวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับดอกฮิกังสีน้ำเงิน แล้วก็คอยออกคำสั่งมนุษย์ให้ไปช่วยตามหาดอกฮิกังในช่วงกลางวันที่เขาไม่สามารถออกไปตามหาได้ ส่วนร่างหลักที่เป็นชายหนุ่มก็คือร่างจริงของเขาเนี่ยเขาจะใช้สำหรับรวบรวมข้อมูลในสถานที่ต่างๆที่เกชาเนี่ยเข้าไม่ถึง แล้วก็ยังใช้สำหรับหาเงินทุนพูดง่ายๆคือเป็นร่างที่เอาไปทำธุรกิจนั่นแหละ นอกจาก3ร่างที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยเขาเคยฆ่าเศรษฐีคนหนึ่งแล้วแปลงร่างเขานะให้เหมือนกับเศรษฐีคนนั้นเพื่อสวมรอย รวบรวมข้อมูลจากธุรกิจของเศรษฐีคนนั้นแล้วก็สูบเงินจากธุรกิจด้วยค่ะ แล้วเวลาที่เขาจะออกเคลื่อนไหวหรือออกทำภารกิจนะคะเขาเนี่ยจะสร้างทำเป็นไม่อยู่หรือไม่ก็ทิ้งร่างเนื้อนะคะที่แยกมาจากร่างของเขาปั้นเป็นตุ๊กตาเอาไว้ค่ะ เพื่อตบตา